เป๊ปติดเบรกหลังถูกถามเรือใบจะกวาดสี่แชมป์ลั่นขอโฟกัสเกมมวยโลกก่อน เป๊ปกวาร์ดิโอลานะคะกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราล่าสุดติดเบรกที่ถูกนักข่าวยิงคำถามที่ว่าเรือใบสีฟ้ามีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมพร้อมจะกวาดสี่แชมป์แล้วหรือยัง แต่ทางด้านเป๊ปของเราเนี่ยค่ะก็ยังยืนยันว่าไม่ได้มองไกลไปถึงการกวาดสี่แชมป์เลยค่ะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยจะเป็นการกดดันนักเตะของเขาไปเสียเปล่าๆค่ะ ถึงแม้ว่าทีมของเขาเองเนี่ยจะสามารถทำสถิติชนะสิบเกมรวดได้เลยก็ตามนะคะ แล้วยังชี้แจงต่ออีกว่าตัวเขาเองเนี่ยมองแค่ชนะต้องการชนะแค่เกมต่อเกมเท่านั้น โดยขอโฟกัสเกมต่อไปที่จะเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนของแซมอัลลาไดซ์ที่กำลังหนีตกชั้นเท่านั้นก่อนค่ะ เป๊ปก็ได้กล่าวกับนักข่าวต่อไปอีกนะคะว่าคุณรู้ไหมเป้าหมายของพวกเราคืออะไร เป้าหมายของพวกเราคือบิ๊กแซมกับเกมเวสต์บรอมวิชในตอนนี้ ส่วนเรื่องอื่นๆผมไม่ได้โฟกัสเลย คำแนะนำของผมนะ เวลาที่พวกคุณจะตั้งคำถามแบบนี้ ผมเชื่อว่าไม่มีผู้จัดการทีมคนไหนจะสามารถตอบพวกคุณได้หรอก เพราะมันเป็นไปได้ยาก เป๊ปได้กล่าวไว้แบบนี้นะคะ ก่อนที่จะบุกเยือนเดอะฮอว์ธอร์นในวันอังคารนี้ค่ะ ตัวนักข่าวเองก็เหมือนจะถูกจ้างมากดดันเลย เอาสี่แชมป์เลยนะคะ ใจเย็นๆกันก่อนนะคะ ขอทีละแชมป์ก็พอ เรือใบของเราเนี่ยไม่ได้ออกตัวแรงค่ะ แต่ว่ามาเงียบๆนะคะ เดี๋ยวแชมป์ก็มาเองค่ะ